อ่าสวัสดีครับผมก็มาอัปเดตกับ Metaverse New Atlantis เหมือนเดิมนะครับ ก็อาทิตย์นี้ยังคงอยู่กับโรงละครเหมือนเดิมนะฮะยังอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ นะ ก็จะอัปเดตหลักๆอยู่ สอง เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องเอ่อ skill prop เนี่ยให้ ตัว Object นะครับสามารถขยายหรือหดได้นะฮะ แล้วก็เพิ่ม skill ใหม่ skill หนึ่งก็คือ skill Effect นะครับ Special Effect เพื่อที่จะเหมือนเพิ่มเอฟเฟก ต่างๆ ใช่ไหมอย่างเช่นเอฟเฟกไฟ น้ำ เอฟเฟกระเบิดอะไรเงี้ยนะ นะมาดู prop ก่อนดีกว่านะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็สมมุติว่า เราอยากได้น้องหมาตัวนี้เนาะ น้องนกด้วย ทีนี้เราอยากให้แบบไอ้นกมันตัวเล็กไปปะอะไรเงี้ยใช่ปะเราก็เลือกนกแล้วครับ ก็จะมี option ให้ bigger นะ bigger คือขยายเนาะ smaller ก็เล็กลง แล้วก็แบบ กดให้มัน bigger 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 ได้นะครับ น้องก็จะตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะ หรืออย่างสมมติน้องหมานะ อาจจะใหญ่ไปอยากได้น้องหมาตัวเล็กอะไรเงี้ย ก็ เล็กลงเล็กลงเล็กลงได้นะครับ มันน้องกลายเป็นหนูแฮมสเตอร์ไปแล้วนะ อะไรแบบนั้นนะ ว่า อ่า เช่นต้นบอนไซใช่ไหมเนี่ย ต้นบอนไซเนี่ยโอเค ปกติมันจะเล็กอย่างนี้ประมาณตัวเราใช่ไหมแต่ว่าสมมติเราอยากได้เล็กกว่านั้นอีกนะ มันก็ทำได้นะครับ อ่า มันก็จะกลายเป็นต้นบอนไซจิ๋วๆ หรือว่าอยากได้แบบ เอ้ย เป็นต้นต้นไม้ธีมญี่ปุ่นนะ ต้นใหญ่ๆ อะไรเงี้ย เราก็สั่งให้มัน ใหญ่ๆได้นะฮะ อ่า ก็ ทำก่อนที่จะเปิดม่านใช่ไหม แล้วก็แบบ ขยายหดอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็โอเคอันนี้คือการหดขยายของ prop นะครับ ต่อไปเป็น skill ใหม่นะครับ skill Special Effect หรือว่า Stage Effect นั่นเองก็คือเอาไว้ใช้กับโรงละครนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ map เอ่อลานประลองเนาะ เอาไว้ test นู่นนั่นนี่นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเอฟเฟกจะยังไม่เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเรื่อย ตอนนี้ก็มี อ๋อลืมบอกวิธีใช้ มันมีวิธีใช้ สอง แบบนะฮะ ก็คือแบบที่ ใช้กับตัวเราเอง ก็คือตัวละครเราเนี่ย จะมีเอฟเฟกที่ตัวเรานะฮะ ปึ๊บ นะ เห็นไหมหรือเห็นไม่ชัด เอานี้ด้วย อ่า สามารถกดเอฟเฟกซ้อนๆกันหลายๆอันได้ อีกวิธีหนึ่งคือใส่เอฟเฟกให้กับคนอื่นนะฮะ สมมุติเราเป็นคนคุมนะฮะ แล้วแบบเราไม่อยากให้นักแสดงต้องมา เรียกอะไร เสียสมาธิกับการกดเอฟเฟกเนี่ย เราก็กดให้เขาได้นะครับ เราก็เลือกไปที่ ตัวละครตัวนั้นๆนะฮะ แล้วเราก็เลือกเอฟเฟกเลยนะ อย่างผมเนี่ยใส่เอฟเฟกให้ลุงนะ ก็ได้ หรือจะเอาเอฟเฟกออกนะ วิธีเอาเอฟเฟกออกมี สอง วิธีนะครับ ก็คือ กด เลือกที่ตัวละครนั้นแล้วก็กด remove effect นะครับ remove effect อ่ะก็จะหายไปหรือว่าสมมติ เราใส่แบบเอฟเฟกต์ไปหลายคนมากแบบ สี่ห้า คนใช่ไหม เราแบบอยากเอาออกทุกคนเลยอะไรเงี้ยเราก็กดเคลียร์ได้นะครับที่หน้าต่างเอฟเฟกต์ก็จะหายหมดนะ อ่าตอนนี้ก็มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะเดี๋ยวโชว์เลยนะ โชว์ใส่ลุงนี่แหละนะก็มีเติมนะเติมเหมือนที่เราเคยใช้ปกตินี่แหละแต่ว่าอันนี้จะเป็นเติมแบบ Infinity นะครับไม่มีวันหมดเติมแล้วเติมยาวนะ มี ตัวดนตรีนะอันนี้เอาไว้สำหรับอาจจะมีบทแบบร้องเพลงเล่นดนตรีกีตาร์อะไรเงี้ยเนาะ ก็ ใช้นี้ได้นะฮะ อันนี้ก็ เอฟเฟกต์แบบเหมือนเพิ่มพลังก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว เอฟเฟกต์อันนี้นะครับอะไรครับอ๋อไฟไหม้ ชอบมากอ่าไฟไหม้ ไฟไหม้นะ <laughs> อ่าเอฟเฟกต์อะไรครับอ่าสายฟ้า ช็อตช็อตช็อตหรือว่าแบบเป็น The Flash อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเวลาวิ่งแล้วมีสายฟ้าอะไรเงี้ยนะ อ่าสุดท้ายละของเซตแรกนะก็คือระเบิดควันนะ ปึ๊บ อาจจะเป็นแบบโดนระเบิดหรืออาจจะเป็นแบบสมมติเป็นนินจาแล้วแบบใช้วิชาหายตัวหายตัวไปจากฉากอะไรเงี้ยนะ ก็ได้นะนี่เป็นเซตแรกอยู่เราก็จะค่อยๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยนะครับ ก็สำหรับทีมงานนักแสดงก็สามารถ request แบบว่า ถามมาได้ว่าแบบอยากได้เอฟเฟกต์แบบไหนบ้างนะเราก็จะแบบเพิ่ม ตามที่ request ให้ก่อน นะครับ